สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการ Summoners War Addicted นะครับ แล้ววันนี้ผมก็มาตามสัญญาครับ คือจะมารีวิวเจ้า Anubis ไฟนะครับ หรือเจ้า Khmun เนี่ยใช่ไหมมันชื่อว่า Khmun ไหม กดไม่ติดอีกแล้วอะไรวะนี่ Khmun น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่เชิงว่ารีวิวดีกว่าครับ เรียกว่าเอาไปทดลองใน Guild War ดีกว่าครับเพราะว่าใน arena ผมคิดว่าหลายๆคนคงเล่นทีมศาสตร์กันอยู่แล้ว ถ้าเอาอนุบิดไฟไปมันก็จะเป็น combo เหมือนพวกทีมตีเดี่ยวอะครับผม ไป ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูกันที่ เรื่อง rune เรื่อง skill กันก่อนละกัน อันนี้ stat ของผมนะฮะคร่าวๆ เดี๋ยวค่อยเปิด rune skill ก็ ท่าแรกนะครับ Pierce Soul จะเป็นการโจมตีศัตรู2ครั้งมั้งกระโดดไปเกี่ยว2ที่ ใช่ป่าวะ อ๋อไม่ได้กระโดดมันโจมตี2ครั้ง มีโอกาส 30% ที่จะติดห้าม heal เป็นเวลา2 turn ครับ เมื่ออัพเต็มก็จะได้เพิ่มไปอีก 20% ก็จะเป็น 50% เลยที่จะมีโอกาสติดห้าม heal นะครับ ในแต่ละดอกด้วยนะ อันนี้ครับ skill 2 Soul Devourer ก็จะเป็นการโจมตีศัตรู ความแรงขึ้นอยู่กับค่า Max HP ของตัว Khmun นะครับ หรืออนุบิดไฟเนี่ยแหละ แล้วก็จะมีโอกาส เพิ่มเลือดให้ตัวเอง recover 50% ครับ จาก damage ที่ทำได้ ง่ายๆคือมันเขียนว่า proportionate ก็คือความแรงขึ้นอยู่กับค่า HP ของอนุบิดไฟล้วนๆครับ ไม่มีค่าอื่นผสมเลย ยิ่งทำเลือดเยอะเท่าไหร่ท่านี้ก็ยิ่งแรงครับ แล้วก็ยิ่งศัตรูเลือดเหลือน้อยท่านี้ก็จะยิ่งแรงขึ้นด้วย นะครับ เมื่ออัพเต็มมี cooldown แค่2 turn เอง นะฮะสุดท้ายครับ Passive Skill Savior Savior น่าจะอ่านว่า Savior นะครับผม ก็จะมีโอกาสสร้างโล่ สร้าง shield ครับ ให้กับเพื่อนที่เลือดน้อยที่สุด เป็นเวลา2 turn โล่ก็จะมี คิดตามเลือดของอนุบิด Max HP ครับ 20% ก็คือถ้าอนุบิดเลือด 30,000 ก็จะมีโล่ 6,000 นะครับ แล้วก็เมื่ออัพเต็มก็จะเพิ่มไปอีก 10% 10% 10% ก็คือ 30% ของ 6,000 ก็จะได้ใช่ป่าวะ ของ 6,000 ก็จะได้เพิ่มเข้าไปเป็นประมาณอีก เท่าไหร่3 6 18 อีก 1,800 ก็เป็น 7,800 ครับ ถ้าอนุบิดเลือด 30,000 ก็เดี๋ยวลองไป test กันครับ เรื่อง rune ผมใส่เป็น Swift Nemesis นะครับ นี่เบอร์1ใส่ นี่ใส่ speed ช่อง2ครับ แล้วก็ HP ล้วน หาออฟลอง HP มาฮะ นี่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผลจะเป็นยังไงไปลุยกันครับลืมบอกไป มี lead Guild War ด้วยนะครับ เป็น Critical Crit Rate ใน Guild War 24% โอเคฮะ เราไป test guild war กัน การฟาร์มก็มันเป็นตัว support เนอะคงไม่ต้องไป test อะไรมากครับ เฮ้ย ผมจะทำอะไร ตอนแรกนึกว่าจะเข้า arena ให้ดูนะ arena มันต้อง combo กับทีมตีเดี่ยว มันจะเสียเวลาครับ ก็ Guild War วันนี้เปิดเจอสกายเปียนะครับผม เราก็ต้องเลือกบ้านบวก3บวก2บวก1เลือดเลยเยอะอันไหนโอ้โห แต่น่าจะชนะนะฮะ เหลือ34ดาบน่าจะไม่มีปัญหา ผมจะต้องลองทีมทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งผมก็ต้อง ให้มัน safe safe อะครับเพื่อความชัวร์ อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ ทีมล่างจริงๆทีม อีฟิตน้ำอนุบิดแล้วก็พัดลมเป็นทีมที่น่าสนใจครับ แต่ว่าผมกลัวมากเลยเดี๋ยวจะทีมบนครับทีมบนผมเอาเป็น โอ้โหไม่ได้อันนี้ไว้ ไม่ได้เซตไว้ฮะ อันนี้เอาเป็นทีมคอนแฟงครับ พวกเขาเป็นสาย def น่าจะต่อยแล้วก็อยู่ ต่อยทีเดียวตายได้ ส่วนทีมล่าง จะลองแบบนี้ดูครับ ทีมผมค่อนข้างถึก น่าจะค่อยๆหลอยมันไปเรื่อยๆได้นะฮะ โอเคลองเลยแล้วกัน ทีมล่างเพิ่งเคยใช้ฮะ <laughs> เฮ้ ทำไงก่อนดีเนี่ย อุ้ย โอเค ผมชกตัวปัญหาก่อนดีกว่าครับ เรียบร้อย ทีมนี้เป็นทีมที่ดีนะครับใครมีเอเจนต์ลม ก็ลองปั้นมาดูครับ ไม่ผิดหวัง เพราะว่าเราเป็นเหมือนแบบ damage แบบ ignore 2ตัวเลยนะครับฟาดไปทีเดียวได้น่าจะได้2ศพถ้าเราเลือกทีมเข้าดีๆนะฮะ คอนนี่ก็อย่าเอาไปต่อยอย่าเอาไปทุบพวกที่มันรู้ว่า def หนาๆ แฟงก็ไว้ทุบพวกที่ def หนาๆแต่เลือดน้อยครับ โอ้ย ผมต้องฆ่าใครก่อนเนี่ย เฟนซิ่งก่อนได้ไหม โอ้ย ขมุนถึกไว้ลูก เนี่ยโล่ค่อนข้างแข็งนะฮะแต่โดนเปิดเกาะไม่รู้ว่าจะแข็งพอหรือเปล่า นะ นี่โล่แข็งมาก โล่แข็งมากโล่ยังไม่แตกโดนอีฟิตเมื่อยิงไป2ทีนะฮะ โอ้ยขี้ด้วย เนี่ยถ้ามันก็แรงใช้ได้นะพีธาตุน้ำเข้าต้อง 9,000 เนี่ย จุด โอ้ โอ้ ไหนลองดูสิ เรียบร้อยฮะอีฟิตน้ำตายแล้วเราสามารถ auto ได้แล้ว ทีมนี้ผมคิดว่า work เลยนะอีฟิตมืด พัดลมแล้วก็อนุบิดไฟครับ มีอีฟิตมืดคอยล้าง buff พวกก่อแตกให้และทีมเราก็ถึกพอสมควร นี่ อนุบิดก็กลางโล่ห้าม heal ครับแต่ว่าไม่ควรเข้าไปในบ้านที่มีตัว heal เยอะๆครับผม แต่เข้า heal เยอะก็ได้นะ แต่พวกชุบ damage หนักๆมี buff นี่อาจจะปิวได้ครับ ก็ลองเลือก combo บ้านดีๆแล้วกัน แต่ทีมนี้ใช้ได้เลยฮะ บวก3ไปแล้ว เหลือบวก2กับบวก1นะครับ ทีมนี้ผม อันนี้ก่อนแล้วอันนี้ โอ้ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับ เปลี่ยนเป็นอีฟิตน้ำ เพราะว่า damage ไฟน่าจะไม่ตีน้ำครับ พัดลมแท้ง <laughs> พัดลมแท้งจะอยู่ไหม แล้วก็มีโล่ขมูลอยู่นะฮะลองดูกันว่าโล่มันถึกแค่ไหน ส่วนอันบน เราจะเล่นยังไงกันดี ทีมบนนะฮะ จริงๆทีมบนใช้อาร์คอลม แต่พัดอยู่ทีมล่างซะแล้ว เล่นยังไงดี ลองเปลี่ยน feel ดูบ้างฮะ เอาลิงไปเล่นบ้าง ไปลุย เปลี่ยน feel นะฮะกลัวเบื่อกัน อาร์คออพัทนี่เป็นทีม safe สุดๆแล้ว แต่วางระเบิดไปก่อน การกับดักทำงาน ทำไมเกาะแตกตั้งแต่ดาบแรกเลยวะโหดตัด อาร์คเลสร้อยนะเว้ย ทุ้งก่อน มัน ทุ้ง เสียบ วางกับดักก่อนครับวางกับดักโอ้ยวางไม่ติด แย่เลย ตันสิ แตกด้วยโอ้โหไม่แตกเลยครับ อ๋อไม่เป็นไรได้อยู่ โอ้โห วางระเบิดไม่ติด2ทีแล้วฮะ เกาะก็ไม่แตกสุดยอดจริง ฮิวไป อ้าวติดสิระเบิดได้แล้ว เรียบร้อยครับ แก๊ง5ดาว โอ้ยพัดกอแตกโคตรซวยเลยครับผม โอ้ยยังดีนะขมุนกลางโล่ทัน โอ้ยกอแตกแถมมืออีกอะโอ้ย เอาใครก่อนดีวะเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกัน กระโดดเกี่ยวกัน เอาแล้วเนี่ยแทงไปลูก ชิลอยู่แล้ว โอ้ นี่ผมเปลี่ยนไปเล่นก่อนเอาพัดมาแทง ผมจะปล่อยฟินิกซ์ให้มันตายช้าๆครับผม จะทดสอบโล่ขมุนเอ้าแม่ง EX อีก นี่ครับ 9,000 จบแล้วเพื่อ เนี่ยโล่มันแข็งดีครับ ของผมเลือดมันบวก 24,000 ใช่ไหม รวมกับเสากิววอเสาบ้านน่าจะรวมแล้วประมาณ 40,000 ก็จะทำเลือดได้ประมาณ โล่ของอนุบิสผมน่าจะอยู่ประมาณ เกือบหมื่นเลยอะครับ 9,000 ได้นะถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะ โอเคบวก1ครับบวก1 บอกหนึ่งผม test อันนี้ทีเดียว ส่วนอันล่างนี่ ผมว่าถ้าผมใช้แบบนี้มันจะ ถ้า combo ไม่ผิดพลาดนี่แบบ จริงๆเอาทีมแพนด้าไปเล่นดีไหม แพนด้าไปเล่นดีอ่ะทะลึ่งครับ ล่มอยู่ไหนล่ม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  เฮ้ ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเจอกิลใหญ่ๆนะครับเรายัง ทดสอบได้อยู่ จะได้ฟอร์มทีมเจ๋งๆก็ไปลุยฮะ นี่เอาวันนี้ก็ คามุน ผมจะฆ่าฟีนิกซ์ก่อนรอบนี้ โอ้ยเบาๆสิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โหดเกินไปแล้ว มาคราวนี้มีเกาะแล้วลองดูดิ เราจะมีโอกาสได้นี่ไหมเนี่ย เอาเกาะหาย ต้องยิงเลยครับ ยิงตุ้ม อ้าว โตเกียว 12,000ครับ ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ยมีบัฟดาบแล้วศัตรูเกาะแตก ห้ามฮิวไป ปิว เอาดิเอาดิ เรียบร้อยโอ้ยเมื่อกี้ไม่มีเกาะแตกด้วยนี่ แรงจริง โอ้แพนด้าผมโดนจู่โจม โอ้พีไฟเขาไม่กลางโล่เนี่ยว่าแล้วทำไมเรา ชิลนะฮะ <laughs> ทีมผมเนี่ยไม่ได้หาง่ายเลยเนี่ยจัดมา5ดาวล้วนๆเลยฮะ เอานะมีก็ใช้ไปนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นอนุบิดไฟแล้วกันครับ โล่ค่อนข้างหนานะ ไหนดูอีกทีสิ เดี๋ยวคำนวณก่อนนะ เนี่ยบวกประมาณ 35,000 ใช่ไหมแล้วผมมีเสา กอรี่ผมเต็มครับ อยู่ในไหนอะ เนี่ยเสา HP เต็ม เสา HP เต็มได้เท่าไหร่วะ 20% ใช่ไหมก็บวกจากอัน 20,000 ไปอีก 2,000 แล้วเสากิววอลก็ เสากิววอล เสากิววอลอยู่ไหนวะ HP อยู่ไหน เสากิววอลอีก 10% ครับก็ประมาณบวกไป 30% ของเลือดก็บวกอีก 3,000 ก็เกือบ 40,000 จริงๆด้วยครับผมเลือด 38,000 นะฮะ แล้วได้ลีดอีกปะวะ อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ลีดเลือดนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปลอง arena ให้ดูแล้วกันสักนิดนึง arena ถ้าเราตีเดี่ยวๆเนี่ย ต้องหาบ้านดีๆฮะ เนี่ยลองอีกก็ได้เดี๋ยวลอง ปั๊บปั๊บ อยู่ไหนพัดลมอนุบิด ไหนอนุบิดอนุบิด นี่ลองดูครับ สรุปว่ามันแจ่มครับ ถ้ามีรูนดีๆให้มันนะ เน้นเลือดเยอะๆ speed เยอะๆเนี่ย โคตรแจ่ม แค่มึนไม่เป็นไร <laughs> แรงไหม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห เบาลูกเบา ตายไหมเนี่ยพัด เจโต เกือบตายฮะ ทำไงดีเนี่ย กอบเลือดก่อนเลยอะ สตันหน่อย โอ้ย ตายฮะ เกือบไปแล้ว เบาๆหน่อยเซ่ ยิงไอ้นี่ก่อนเอ้ย ไม่ชี้ โอ้ย แตกเลยครับ ทะลุโลก <laughs> เฮ้ย อะไรวะ บอลน้ำนี่แม่ง แพ้ครับ โอ้ย รู้เรื่องเลยฮะ แม่งเอ้ยแกนซิ่งแดกอีก อือหือ แพ้ครับผม <laughs> กากมากอะไรเนี่ย อ๋อ สต็อกเกอร์นี่เอง เอาใหม่เอาใหม่ลองอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ดวงน่าจะไม่ดีฮะ เราต้องแก้ตัว เขินเบย โอ้ เอาเข้าไป โอ้ย มีพับดาวด้วย โอ้ ทำไมมันดุจังวะ โอ้ย ผมกดผิดอีกแล้ว พลาดแล้ว ต้องก๊อปเลือดก่อนนี่หว่า เอาเว้ย บอลน้ำมึงไปแล้วรอบนี้ <laughs> อนุบิดไปแล้ว นี่ก็คึกจังเลย <laughs> โอ้ย กูขำ อ่ะ ยิงแม่งให้หมด สตันแม่งอีก เอ้ย เอาดิ EX เข้าไป ยิงกูก็ X ได้เว้ย มา โห โคตรแรงเลย พัดมืดนะฮะ พัดมืด พัดมืดใช่ไหม เออ มา สู้เขาลูก <laughs> ได้ EX เหมือนกันเว้ย อ่ะ ตัดส่วนอารีนาออกไปนะครับ โอ้ยแม่งเอาเข้ามาที เละเทะตุ้มเป๊ะนะฮะ โอเค แล้ววันนี้ก็ขอจบการ ทดสอบอนุบิดไฟนะครับ หรือขมุน ในคิววอลแบบเต็มๆให้ดูกันไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ใครมีเป็นแนวไหนก็เอามาแชร์กันนะฮะ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่ออัปเดตคลิปวิดีโอเกมใหม่ๆจากผมนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย สตาร์ทอีกที โอ้ โห สุดยอด <laughs> โคตรรักแพนด้าน้ำเลยครับเจอแบบนี้